สวัสดีครับ วันนี้พวกเรานำเสนอเรื่อง Superclass และ Subclass จะมี Superclass และ Subclass ครับ เมื่อคลาสหนึ่งสืบทอดคุณสมบัติจากอีกคลาสหนึ่ง เราจะเรียกคลาสที่ถูกสืบทอดคุณสมบัติไปว่าคลาสแม่ครับ และเรียกคลาสที่สืบถูกสืบทอดคุณสมบัติมาว่าคลาสลูกครับผม เช่นแบบนี้ครับ
Keyword extend นะครับ ใช้ระบุให้กับคลาสเพื่อกำหนดว่าคลาสนั้นต้องการสืบทอดคุณสมบัติมาจากคลาสใด รูปแบบนะครับ เราก็จะเขียนคำว่าคลาสแล้วก็ตามด้วยชื่อคลาสนะครับ แล้วก็ใช้คำว่า extend แล้วก็ตามด้วยชื่อคลาสที่ถูกสืบทอดครับ
ข้อแตกต่างของ คลาสและ extend นะครับผม
extend
ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนตัวอย่างที่หนึ่งครับ ก็จะมี
ก็จะมี student นะครับ student เป็นชื่อคลาสส่วน pupil เป็นชื่อคลาสที่ถูกสืบทอดนะครับ คลาส student สืบทอดคุณสมบัติมาจากคลาส pupil ส่วนคลาส student เป็น subclass แล้วคลาส pupil เป็น superclass ครับ
ส่วนตัวอย่างที่สองนะครับ Class Manager สืบทอดคุณสมบัติมาจาก Class Employee Class Manager เป็น Subclass ครับ ส่วน Class Employee เป็น Superclass ดังตัวอย่างครับผม
คลาสแม่สามารถถ่ายทอดอะไรให้แก่คลาสลูกได้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ถ่ายทอด attribute แล้วก็ method ครับ นอกจากนี้คลาสลูกสามารถกำหนด attribute หรือ method สร้างเพิ่มเติมเข้าไปในคลาสได้ด้วยครับ ดังนั้นคลาสลูกมี attribute และ method ที่ได้รับถ่ายทอดมา แล้วก็มี attribute และ method ที่สร้างขึ้นมาเองครับ ดังตัวอย่างประมาณนี้ครับ
คลาสหนึ่งคลาสสามารถ extend มาจากคลาสใดๆได้แค่หนึ่งคลาส อันนี้คือตัวอย่างที่ผิดนะครับ เพราะว่ามี B และ C ครับ ครับผมนี่ก็จะเป็น
ก็จะ people นะครับก็คือ superclass นะครับ คือคลาสแม่นั่นเองนะครับ
ส่วน student คือคลาสลูกครับผม
เป็น subclass นะครับ
นี่ก็คือตัวอย่าง
ตัวอย่างโค้ดครับ